ถ้าสถานการณ์มันเป็นแบบเนี้ย ถ้าทุกคนอยู่รวมกัน แล้วเป็นเบบี้บีแล้วเป็นอย่างเงี้ยเป็นว่าไม่ต้องมีดีกว่ามั้งเบบี้บีอ่ะ ดีไหมแยกแยกกันไปเลย ไม่ต้องมีหรอกเบบี้บีเลิกพอจบแยกย้าย
ตีกันทำไมเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ไม่ได้ตั้งใจอ่ะพี่ไปจะเล่นกับพี่
เฮ้ยแป๊บนึงคือที่ให้มาคุยกันเนี่ยคือพี่อยากให้เคลียร์ปัญหาเคลียร์ใจกันนะเว้ยคือไม่ใช่มึงมาตีกันเนี่ยมันได้อะไรขึ้นมาวะ
ไม่แล้วเจเจจะส่งเสียงใส่พี่ทำไมเมื่อกี้ก็บอกว่าขอโทษครับแล้ว
อะไรผ่อนได้ก็ให้ผ่อนดีจะเรื่องร้องกันไปไหนอ่ะ
มันถึงขนาดต้องควักอาวุธกันเลยเหรอ
ก็เขาคุยกันอยู่ดีๆแล้วจะมาต่อยทำไมอ่ะ
อุ้ยร้องไห้เลย
ก็ไม่ได้ตั้งใจก็บอกว่าจะเล่นกับพี่นันนะก็ต่อยเล่นกับพี่สองอยู่ก็พูดไม่น่าเบื่อ
แล้วจะมาเล่นทำไมมันใช่เวลาที่มันจะต้องเล่นไหมตอนเนี้ย
ก็คุยไปแล้วอ่ะคุยไปแล้ว
อะไรอ่ะเราต้องการเหตุผลหรือต้องการอะไรเราจะไม่เล่นหรือเราจะมาอะไรกันตรงเนี้ย
หมดแล้วอ่ะต้องคุยอะไรอีกอ่ะมีอะไรต้องคุยอีกอ่ะ
มีแต่เขานั่นแหละอารมณ์ไม่ดีใส่เรา
ไม่น่าจะต้องคุยแล้วมั้ง
ก็มีแต่เขานั่นแหละที่ไม่เคยฟังเหตุผลของเราเหมือนกัน
แล้วเคยฟังเหตุผลของเราเหรอ
เหตุผลคืออะไรเหตุผลคืออยากต่อยกันเล่นอย่างเงี้ยก็เลยต่อยกันเล่นได้
เอาไหมล่ะถ้าอย่างนั้นน่ะก็ไม่ต้องมาคุยกันอีก
เอองั้นก็ไม่ต้องคุยกันไปจบๆปะ
ใจเย็นทำไมพี่ต้องมาพูดว่าจะเอาไหมด้วย
ไม่คุย
เหมือนพี่จะหาเรื่องกันตลอดเมื่อก่อนพี่ไม่เคยใช้คำพูดแบบนี้เลยใช่
แล้วเมื่อก่อนเฟย์กับเกลอ่ะเวลาพูดอะไรเราเชื่อไหมล่ะทำไมต้องคิดว่าพี่โกหกด้วยอ่ะ
ก็เราก็แกล้งเล่นกันประจำแต่พี่ไม่เคยมาขึ้นเสียง
แล้วตรงที่ไปคุยกันตรงเมื่อกี้มันคือแกล้งเล่นใช่ปะ
ก็มันหลายครั้งแล้วอ่ะพี่ทำแบบเนี้ย
ก็ถ้าจะบอกว่าพวกถ้าจะบอกว่าเกลเฟย์พีพีอ่ะมีความรู้สึกอ่ะพวกพี่ก็มีความรู้สึกเหมือนกันเว้ย
พี่เองหรือเปล่าที่เป็นคนตะคอกพวกหนูอ่ะไม่ใช่พี่ขึ้นเสียงก่อน
โอ้ยทะเลาะกันไปทะเลาะกันมาเนี่ยมันคนนี้ก่อนคนนั้นก่อนมันไม่เกี่ยวหรอกตอนเนี้ยมันอยู่ที่ว่ามันจะยอมผ่อนให้กันไหม
ทะเลาะกันนานแล้วอ่ะ
มันเกี่ยวดิครับคุณลุง
สุดท้ายอ่ะจะยอมผ่อนไหม
ก็ถ้าเกิดเป็นปกติอ่ะต่อยไปดูก็ไม่โดนอะไรหรอกก็ถ้าเกิดว่าพี่เขาไม่คิดอะไรเขาก็ไม่ทำอะไรหรอกแต่นี่ก็คือนิดเดียวก็คือต้องตีแล้วอ่ะ
เราก็สอนกี่ครั้งแล้วว่าเวลาคนอื่นเขากำลังยืนคุยกันอยู่อ่ะให้ยืนนิ่งๆยืนเฉยๆไม่ใช่เล่นไปเรื่อยไปเปื่อยแล้วคนอื่นเขาคุยกันอยู่อ่ะ
ก็ไม่เล่นแล้ว
ใช่เวลาที่มันจะต้องเล่นไหมล่ะตอนนี้ถาม
ใจเย็นๆใจเย็นๆ
ทะเลาะกันขนาดนี้จะเล่นอะไรตลอดเวลา
เจ
ก็ไม่เล่นด้วยอ่ะ
ขึ้นเสียงทำไมอ่ะ
ไม่เล่นด้วยแล้วอ่ะไม่เล่นแล้ว
เออก็ไม่เล่นเหมือนกันนั่นน่ะ
ก็อยู่ไปเลย
โอ้ยเฮียปวดหัวมึงจะไม่เล่นไม่เล่นกันเลยไม่ต้องเล่นกันแล้ว
ไม่อยากคุยอ่ะ
เพื่อนๆเราต้องห้ามยอมนะจนกว่าเขาจะขอโทษเรา
ได้ไม่ยอม
ไม่ยอมแน่นอนก็อยากรู้เหมือนกันว่าเขาจะพี่นานาก็ต้องห้ามยอมพี่นานาต้องช่วยพวกหนูนะถ้าเขาโกระทืบพวกหนู
ได้เลย
เตรียมอาวุธให้พร้อม
พร้อม
แต่เป็นเด็ก
เขาไปเลยไหม
พร้อมอยู่นี่เจนหนูมาแล้ว
โอเคครับไปคุยกันอ่ะทีนี้ใครจะเป็นคนเริ่มเล่าก่อน
ให้เขาเล่าเลยก็ได้ครับ
หนูเล่าไปหมดแล้วครับพี่เจน
หนูก็เล่าไปหมดแล้วครับพี่เจน
นั้นเดี๋ยวเรามาคุยกันแต่ต้องใช้เหตุผลนะเด็กๆโอเคไหมอ่ะในมุมมองของพุดดิ้งก่อนคือพุดดิ้งไปหาพ่อใช่ไหมในมุมของพุดดิ้งไปหาพ่อจริงๆถูกไหมครับ
ใช่ครับ
แต่น้องไม่เชื่องั้นเจนขอถามเหตุผลกับทำไมน้องถึงไม่เชื่อว่าพุดดิ้งไปหาพ่อ
ก็ทุกครั้งครับ
ก็ไม่มีครับ
ทุกครั้งเลยครับ
พี่พุดดิ้ง
เขาก็พูดไปหาพ่อตลอด
ชอบโกหกตลอดอยู่แล้ว
อันนี้ก็คือเหตุผลในฝั่งเราว่าที่เราไม่เชื่อเพราะว่าคุณพุดดิ้งโกหกบ่อยๆถูกไหม
ครับ
ใช่ค่ะไปหาพ่อบ่อยมากเลยครับแต่เราไม่เคยเจอพ่อเลยครับถูก
แต่ถ้าอย่างนี้เราจะเชื่ออะไรได้อีกครับ
อ่ะแล้วทีนี้ทางฝั่งพุดดิ้งแต่ครั้งนี้เราไปหาพ่อจริงๆถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วอย่างนี้จะยังไงถ้าเกิดทั้งหมดไม่มีใครหันหน้ามาคุยกันแล้วมันจะรู้เรื่องไหม
เขาทำก่อนนะ
เขาหันหลังก่อนใช่
เขาหันหลังใส่พวกหนูก่อนครับ
มันต้องเรียนแบบด้วยเหรอ
ไม่ได้เรียนแบบครับก็ไม่ได้อยากเห็น
ก็ไม่ได้อยากมองหน้า
ก็ไม่ได้อยากมองเหมือนกัน
ใจเย็นๆใจเย็นใจเย็นทุกคนใจเย็น
ปกติก็ไม่มีความคิดเป็นของตัวเองอยู่แล้วอ่ะ
แล้วอย่างนี้เจนอยากรู้ว่าอ่ะพุดดิ้งฝั่งพุดดิ้งต้องการอะไรจากฝั่งน้องๆอ่ะพุดดิ้งว่าไป
ก็พุดดิ้งไปหาป๊าป๊าจริงๆอะครับแต่ถ้าพุดดิ้งอะทำให้น้องๆเชื่อไม่ได้พุดดิ้งก็ไม่รู้ต้องทำยังไงเหมือนกันครับเพราะพุดดิ้งไม่มีหลักฐานแต่ถ้าถามว่าต้องการอะไรเหรอครับก็ขอโทษได้ไหมล่ะ
พี่เจคืออย่างนี้ครับเมื่อวานอะมีอีกคนนึงที่อยู่ฝั่งนู้นอะเขาก็เห็นเหมือนกันเขาก็รับรู้เหมือนกันว่าพี่ดิงเขาก็ไปหาป๊าป๊าจริงๆแต่หนูก็แปลกใจเหมือนกันนะว่าทำไมเขาถึงแบบไม่ช่วยพี่ดิงพูดแต่ว่าไปทำให้แบบว่าเราแตกแยกกันอีกโดยการไปอยู่อีกฝั่งหนึ่ง
ใครหรอใครหรออย่างนี้คือใส่ร้ายหรอ
ขอโทษนะคะตอนนี้ขอคุยกับพี่เจนก่อนเนาะ
อันนี้คุยกับเดลครับ
ใจเย็นเด็กๆใจเย็น
ตอบกลับกันได้ทุกทางเลยเนาะ
ทำไมอ่ะ
คือตอนแรกอ่ะหนูอ่ะเห็นว่าป๊าป๊าพี่เขาอ่ะโพสทวิตก็จริงหนูเองอ่ะก็มาอยู่กับน้องๆเพื่อที่จะแบบช่วยให้น้องอ่ะได้ปรับความเข้าใจแต่ว่าสุดท้ายอ่ะพอถึงเวลาพวกพี่ๆเขาอ่ะก็มาไล่ตีหนูกับน้องหนูถามว่าทำไมต้องแบบตีพวกหนูด้วยอ่ะ
อ่ะโอเคทีนี้อ่ะถามทั้งฝั่งน้องๆแล้วน้องๆต้องการให้ฝั่งพี่เขาทำอะไร
ให้เขาขอโทษ
ให้พี่เขาขอโทษครับ
ก็ขอโทษก่อนดิ
แต่เราไม่ผิดเรื่องมันเกิดมาจากพี่พี่รู้เปล่าคนขอโทษ
พี่ก็ไม่ผิด
เรื่องเกิดมาจากเพราะพี่ดิ้งไปหาพ่อเนี่ยนะผิด
ใช่ไปหาพ่อทิพย์ไงพ่อไม่จริงอ่ะใช่พ่อทูนหัว
ใช่
พ่อทูนหัว
พุดดิ้งก็มีพ่อนะเว้ย
ไม่เป็นไรใจเย็นๆทุกคนค่อยๆคุยอะแล้วทีนี้เราจะขอโทษกันไม่ได้เลยเหรอเด็กๆ
ให้เขาเริ่มก่อนได้เลยครับเพราะว่า
ก็ขอโทษก่อนดิ
ที่เจนมองอ่ะทุกคนฟังก่อนที่เจนมองอ่ะก็คือ มันเรื่องมันไม่ได้มีอะไรเลยอะมันไม่ได้เรื่องใหญ่ขนาดนั้นเลยอะเราจะลดทิฐิกันคนละครึ่งก็ได้อะเจนขอแค่ครึ่งเดียวได้ไหมลดกันสักคนละครึ่งแล้วก็ขอโทษกันอะไม่ได้เลยเหรอเราก็อยู่อะไรด้วยกันมาตั้งเยอะแล้วอะ
ได้ครับ ได้ ได้พี่เจนได้
มันผ่านอะไรมาได้
ตลอด
ได้ครับ
เยอะเลย
นะพี่เจน
พี่เจนแต่ว่าให้เขาขอโทษก่อนนะ
ก็เหมือนกันนะครับได้
ทำไมหนูต้องขอโทษก่อนล่ะ
ให้เขาขอโทษก่อน
ทำไมพวกหนูต้องพี่ต้องขอโทษก่อนสิเรื่องมันเกิดมาจากพี่พุดดิ้งอ่ะ
ใช่
มันเกิดมาจากพุดดิ้งคนเดียวจริงๆเหรอครับ
ก็ต้นเหตุไงต้นเหตุเกิดจากพี่ใช่
คือที่เจนมองนะตอนเนี้ยเจนรู้สึกว่ามันผิดทั้งคู่เลยอะตอนเนี้ยอะโอเคพุดดิ้งอาจจะผิดที่พุดดิ้งเคยโกหกแต่ครั้งนี้ในมุมพุดดิ้งก็คือพุดดิ้งพูดความจริงอะอีกฝั่งหนึ่งโอเคอาจจะไม่เชื่อเพราะว่าพุดดิ้งอาจจะเคยโกหกก็เลยทำให้เราแบบไม่ไว้ใจถูกต้องไหมคะ
แล้วพี่เจนรู้ได้ว่าพี่พุดดิ้งพูดความจริง
ใช่ค่ะ
อะอันนี้เจนพูดในมุมที่พุดดิ้งเล่าให้เจนฟังนะอันนี้เจนจะยังไม่ตัดสินนะว่าใครจะผิดจะถูกแต่เท่าที่มองตอนเนี้ยเพราะว่าทั้งสองฝั่งก็มีการแบบถึงขั้นแบบต้องแบบทำร้ายกันแล้วตอนเนี้ยเหมือนใจความที่เจนได้รับมาเนี่ยมันไม่ค่อยตรงกันเท่าไหร่อ่ะในเรื่องของใครเป็นคนเริ่มก่อนอ่ะเพราะว่าตอนเนี้ยทั้งสองฝั่งก็เหมือนจะโยนไปให้อีกฝั่งหนึ่งเป็นคนเริ่มก่อนทั้งนั้นเลยอะแล้วทีนี้เจนจะรู้ความจริงได้ยังไงอ่ะว่าแบบอะไรมันคือความจริงอะ
ถ้าพี่เจนอยากได้ความจริงพี่เจนถามพวกเขาเลยครับเพราะว่าพวกหนูไม่น่ารู้ความจริงอะไรเพราะว่าพวกหนูสลบกันหมดนะครับ
พี่เจนเชื่อหนูไหมล่ะครับ
ใครทำอะไรไว้ก็ต้องรู้ตัวเองอยู่แล้วเนี่ย
ไม่เป็นไรพี่ดิ้งเจเชื่อพี่ดิ้งเสมอ
หลอกคนอื่นได้แต่ว่าหลอกตัวเองไม่ได้หรอก
ใจเย็นๆใจเย็น
ไม่เชื่อก็ไม่ต้องเชื่อถ้าอย่างนั้นอ่ะ
ใช่
ๆไม่เอาไม่เอา
เจนครับหนูว่าพี่เจน
ทุกคนหันหน้ามาคุยกันดีไหม
อาจจะต้องคุมสถานการณ์เวลาเขาพูดหนูปล่อยให้พูดเวลาพวกหนูพูดเขาชอบเข้ามาสอดเข้ามาแทรกตลอดเลยครับพี่เจนอย่างเงี้ยทำให้หนูไม่อยากพูดพอพูดอะไรก็ไม่ฟัง
ก็ไม่ต้องพูด
ใจเย็นๆใจเย็นๆค่อยๆคุยกันค่ะ
งั้นพี่เจนก็ถามเขาเลยครับก็เขาไม่อยากให้พูดไม่อยากให้แทรก
ใจเย็นๆใจเย็นๆเอาอย่างนี้ได้ไหมทุกคนเอาอย่างนี้ได้ไหมทุกคนจะยอมลดทิฐิของตัวเองลงคนละครึ่งแล้วขอโทษกันได้ไหม
ก็เอาเลยครับ ให้เขาลดก่อนเลยครับ
ขอโทษได้อยู่แล้วครับพี่เจนแต่ว่าฝั่งนั้นก็ต้องขอโทษก่อนนะ
พี่ก็ขอโทษก่อนสิ
ก็ขอโทษก่อนดิ
เราถ้าเอาอย่างนี้ล่ะถ้าให้ทั้งสองฝั่งขอโทษพร้อมกันล่ะได้ไหม
ได้ฮะพี่เจนนับเลย
หนูจะเชื่อได้ไงว่าเขาจะพูดพร้อมกับหนูอ่ะ
ไม่ต้องพูดเราไม่ต้องพูด
จะคุยมาเท่านั้นนะพี่เจนคือถ้าเขาไม่ลดทิฐิแล้วอคติของตัวเองลงมันก็เท่านั้นน่ะเนี่ยพี่เจนอยู่นะเนี่ย
เอาเลยครับพี่เจนับเลยครับ
จะเชื่อพี่เจนสักครั้งก็ได้
เริ่มจากหันหน้าก่อนไหมหันหน้ามามองหน้ากัน
อืม หันหน้ามามองหน้ากันก่อนดีไหม คือเจนตั้งใจอ่ะให้ทุกคนอ่ะมาคุยกัน อยากให้เคลียร์กัน อยากให้ดีกัน แล้วตอนแรกที่เจนไปถามทุกคนก็เหมือนแบบพร้อมที่จะคุยเอาแต่พอมาอย่างนี้ดูเหมือนไม่ค่อยพร้อมเลยอ่ะอันนี้เราอยากจะดีกันจริงๆไหมเจนถามอีกที
อยากครับ
อืมเกล
ฝั่งเราที่ตอบเนาะ
หนูก็อยากครับ
ในเมื่อทุกคนอยากที่จะดีกันน่ะแต่ตอนนี้จุดเริ่มต้นเล็กๆเลยแค่หันหน้ามาหากันน่ะมันไม่ได้เลยเหรอคือเราจะยอมกันสักนิดสักหน่อยมันไม่ได้เลยเหรอ
หนูหันก่อน แต่พี่เจนต้องให้เขาขอโทษพวกหนูก่อน
ใช่ครับ
อันนี้หนูยอมก่อนแล้วนะ
เขาหันก่อนแล้วแล้วฝั่งทางน้องขอโทษก่อนได้ไหม
ขอโทษก่อนไม่ได้ครับหนูก็หันตามหลังเขาก็ได้เหมือนกัน
แล้ว
ก็หันก่อน
ก็นี่ไงเราหันก่อนแล้วก็จะขอโทษก่อนไม่ได้หรอ
พี่ก็หันหลังก่อนไม่ใช่หรอ
แต่พี่ก็หันหน้ามาหาก่อนนี่ไงอ่ะ
มันเกี่ยวอะไรกับการต้องขอโทษก่อน
แล้วขอโทษกันก่อนไม่ได้เลยหรอเกลคนละครึ่งกันไม่ได้หรอคนละครึ่งทางไง
ไม่เห็นจะแฟร์เลย
ขอโทษดิ
คนละครึ่งตรงไหนอ่ะ
ขอโทษดิ
ไม่ขอโทษ
ขอโทษดิ ขอโทษดิ
ไม่อ่ะ
ขอโทษดิ
ไม่เป็นไรพี่ถามหน่อยว่าถ้าขอโทษไม่ว่าใครขอโทษก่อนก็จริงอะสุดท้ายแล้วขอโทษด้วยอารมณ์แบบนี้มันเชื่อใจกันจริงๆหรอ
คือคนเป็นพี่ต้องแบบขอโทษตลอดเลยเหรอ
คนเป็นน้องต้องยอมตลอดเลยเหรอ
ใช้คำว่าตลอดจริงๆเหรอคนเป็นน้อง
พี่พุดดิ้งไม่เคยขอโทษก่อนพี่ควรขอโทษก่อนเพราะว่าเรื่องเกิดมาจากพวกพี่
พี่ไม่ขอโทษ
เพราะหนูก็ไม่ขอโทษเหมือนกัน
ก็ไม่มีเหตุผลที่หนูต้องขอโทษ
เจนบอกตรงๆตอนนี้เจนแบบเจนหนักใจมากเลยแบบหนักใจสุดๆเลยตอนเนี้ยแล้วเรื่องมันจะจบยังไงถ้าไม่มีใครขอโทษ
แล้วขอโทษก่อนไม่ได้หรือไงพี่พุดดิ้ง
ก็ไม่ได้พี่พี
อ่ะก็พี่ก็ทำไม่ได้เหมือนกัน
พุดดิ้งก็ไม่ทำเหมือนกัน
เอาไม่ทำอ่ะก็ไม่ต้องทำมันทั้งคู่
หยุดหยุดทั้งคู่ เจนบอกก่อนเลยนะว่าที่เจนมายืนตรงเนี้ยวันเนี้ยเจนตั้งใจมากๆเลยนะที่อยากให้เราได้มาคุยกันอะเพราะเราก็คือผ่านอะไรกันมาแบบเยอะมากอะแล้วดูสิ่งที่ทุกคนกำลังทำดิถามจริงว่าที่ทุกคนเถียงกันไปเถียงกันมาข้ามหัวเจนอะทุกคนเห็นเจนเป็นพี่อยู่หรือเปล่าทุกคนยังให้เกียรติเจนอยู่ไหมอะอยู่นะเจเจพีพีพุดดิ้ง เกล
ให้เกียรติครับ
เฟย์
ให้เกียรติพี่เจนเสมอค่ะให้เกียรติพี่เจนครับ
หนูมาเพราะพี่เจนค่ะ
ใช่
ใช่ครับ
ใช่
แล้วตอนนี้สิ่งที่มันเกิดขึ้นคืออะไรทำไมหรอทำไมเราจะยอมลดกันหน่อยมันไม่ได้เลยเหรอทิฐิและอีโก้ของตัวเองทำไมจะต้องมานั่งตามหาว่าใครจะต้องขอโทษก่อนใครขอโทษหลัง
หนูแค่ไม่เข้าใจอะครับแค่การไปหาพ่ออะแล้วทำไมเพื่อนถึงไม่เชื่อทำไมต้องถามหาถึงหลักฐานนะความเชื่อใจกันอะมีให้กันไม่ได้เลยเหรอ
มีครับมีมาตลอดแต่พี่ดิ้งเป็นเด็กเลี้ยงแกะไง
ใช่พี่ดิ้งเป็นเด็กเลี้ยงแกะใช่โกหกมาตลอดแล้วใครจะเชื่อ
พอพอเลยเจนว่านะเจนพูดจากใจเลยนะปกติอะเจนว่าเจนเป็นคนที่มีเหตุผลตลอดเลยอะณวันนี้เจนขออนุญาตไม่ใช้เหตุผลนะถ้าสถานการณ์มันเป็นแบบเนี้ยถ้าทุกคนอยู่รวมกันแล้วเป็นเบบี้บีแล้วเป็นอย่างเงี้ยเจนว่าไม่ต้องมีดีกว่ามั้งเบบี้บีอะดีไหมแยกๆกันไปเลยไม่ต้องมีหรอกเบบี้บีเลิกพอ แยกย้าย
พี่เจนจะไปไหนคะพี่เจนพี่เจน จะไปไหนพี่เจน
เจน
พี่เจนใจเย็นๆก่อน
แล้วเกลไม่โทษตัวเองบ้างเหรอ
เกลก็ไม่ได้ผิดนี่เป็นเพราะว่าพี่
เราก็ไม่ได้ผิดเหมือนกันนะเราก็ไม่ได้ผิดนะ
แกมันไม่เคยโทษตัวเองกันอยู่แล้วไงเข้าใจป่ะ
ไม่เกี่ยวกับเราเลยหัดเชื่อเพื่อนบ้างดิเวลาพูดอะไรอ่ะอยู่ด้วยกันไม่เชื่อใจกันมันก็คงอยู่ด้วยกันไม่ได้แล้วก็ให้มันแยกๆไปแบบนี้ก็คงดีแล้ว
นี่แหละเรียกว่าไม่เชื่อไปเถอะเจเจอยู่นะ
ไปไหนก็ไปเถอะ
ไปอยู่แล้ว
ยังเป็นคนเปลี่ยนชื่อทั้ง ไปเลย
เออ
ไปก็ไปเลย
ไหนบอกว่าจะเป็นเพื่อนกันตลอดไปไง
บอกตัวเองเถอะ